สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโค้งสุดท้ายจริงๆครับ ที่เห็นในหน้าจอนะครับ ก็คือ6นัดสุดท้ายจริงๆครับ แอดมินเตรียมจองรถแห่ไปเรียบร้อยแล้วมีเห็นแน่นอนครับมีให้เห็นแน่นอน เดี๋ยวมาลงในคลิป YouTube นี่แหละครับ จังหวัดเชียงใหม่แห่กันเรียบร้อยแห่ล่วงหน้ากันไปเรียบร้อยแล้ว แห่ใส่สงกรานต์นี่แหละเดี๋ยวแอดมินก็จัดบ้างนะครับ ไม่แน่ใจว่า6แต้มเนี่ยจะไปจบลงอยู่ที่แมตช์ไหนแล้วก็สุดท้ายก็คือ นำมาให้ชมทั้ง6นัดที่เหลือเลยครับเอาเริ่มต้นนัดแรกเลยครับเอาลิเวอร์พูลก่อนกันแล้วกัน จริงแล้วอาร์เซนอลเนี่ยฟาดแข้งนะครับอาร์เซนอลจะไปเยือนพอร์ตแมนโรดอิปสวิชก่อนไม่น่ามีอะไรครับ ก็เดาว่าณขณะทำคลิปเนี่ย อาร์เซนอลเนี่ยกำลังนั่งรถทัวร์หรือรถบัสของอาร์เซนอลเองนั่นแหละ กำลังจะไปที่ซานซิโร่เบอร์นาบิวนะครับณขณะนี้อาร์เซนอลเนี่ย นำอยู่3ลูก คืนนี้ตี 2ก็หวังว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะผ่านเข้าสู่รอบ4ทีมสุดท้ายได้นะครับเอามันนะครับเอาแบบเอาให้มันเลยครับเพราะว่า เรอัลมาดริดเนี่ย แหม ใครก็ตามนะครับที่อยู่ในทีมอังกฤษแล้วก็เข้าไปเจอเรอัลมาดริด เนี่ยเชียร์ขาดใจเลยครับให้คว่ำเรอัลมาดริดให้ได้ว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลนะครับ จะไปเยือนที่ King Power Stadium นะครับ ทั้งคู่เนี่ยจะลงคิกออฟในนัดที่33เนี่ย ในวันที่20นะครับวันที่เดียวกันนะครับ อาร์เซนอลจะเตะก่อน 2 ทุ่มแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ย จะเตะ 4 ทุ่มครึ่งดังนั้นวันอาทิตย์นะครับเจอกันนะครับสำหรับคู่นี้ เดาว่าลิเวอร์พูลไม่น่าจะมีปัญหาส่วนอาร์เซนอลเนี่ยอาร์เตต้าคาดว่าน่า จะผ่านได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้เดี๋ยวติดตามรับชมอีกทีเนื่องจากว่าอาร์เซนอลเนี่ย น่าจะไปโฟกัสฟุตบอล UCL เสียมากกว่านะครับ ส่วนนัดที่2เนี่ย ก็ว่ากันไปนู่นแหละสิ้นเดือนเมษายนเป็นนัดที่34นะครับลิเวอร์พูลจะต้อนรับการมาเยือนของ ไก่เดือยทองสเปอร์นะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ อาร์เซนอลก็ ต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซปราสาทเรือนแก้ว ลิเวอร์พูลอาจจะคว้าแชมป์ในนัดนี้ก็ได้ ใน6แต้มที่ต้องการหรือ ในนัดวันที่20ที่จะมาถึงเนี่ยหากว่าลิเวอร์พูลเอาชนะเลสเตอร์ กี่ลูกก็ได้นะครับแล้วก็ไปให้อาร์เซนอลไปแพ้อิปสวิช ลิเวอร์พูลก็จะเป็นแชมป์ทันทีในอาทิตย์นี้แหละ นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่คิดว่า อีสวิชเนี่ย น่าจะไม่สามารถเอาชนะอาร์เซนอลได้นะครับอย่างน้อยอาร์เซนอลน่าจะมี1แต้มขึ้นอยู่แล้วแหละ ส่วนในแมตช์ที่3นะครับลิเวอร์พูลจะไปเยือนเชลซีก็ต้นเดือน พฤษภาคมนะครับวันที่4ตรงกับวันอาทิตย์ที่4นะครับ 4 ทุ่มครึ่ง ไปเยือนที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นิดนึง เมื่อถึงวันนั้นนะลิเวอร์พูลอาจจะได้แชมป์แล้วแหละ แล้วก็ อาร์เซนอลเนี่ยต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธซึ่งต้องการแต้มอย่างเต็มที่เพื่อเข้าถ้วยยุโรปเนาะในฤดูกาลหน้า ทีนี้ก็แมตช์ต่อไปแล้ว มาเจอกันเองนะครับ เป็นนัดที่36ลิเวอร์พูลจะ เปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับ เป็นนัดที่36ก็มาเจอกันเองก็มาตัดแต้มกันเองก็ พอถึงนัดนี้ มั่นใจอยู่ลึกๆว่า ลิเวอร์พูลน่าจะได้6แต้มตามที่ต้องการแล้วแหละ ก็ ไปนัดที่37เลยไปวันที่18นะครับ เป็นนัดที่18นี่ก็อาจจะ เล่นให้ตามโปรแกรมแล้วแหละ ลิเวอร์พูลไปเยือนไบรตันนะครับ ไปที่ Amex Stadium ไปเยือนไบรตันนะครับตรงกับวันที่18 3 ทุ่มตรงนะครับ ส่วนอาร์เซนอลนะครับ ก็จะเปิด อิมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเจ้าสาลิกาดง ก็ไม่น่ามีอะไรเราเตรียมเข้าไปชิง รอบ4ทีมUCL ไม่น่าจะมีอะไรนะก็ ส่ง น้องๆ senior ลงไปน้อยหนึ่งอะไรประมาณนี้ junior บวกกับ senior ลงไปน้อยหนึ่งอะไรประมาณนี้ นัดปิดท้ายส่งท้ายฤดูกาลแล้วลิเวอร์พูลจะพบกับคริสตัลพาเลซแล้วก็อาร์เซนอลก็จะไป ส่งเซาท์แฮมป์ตันที่เซนต์แมรี่นะครับก็เซาท์แฮมป์ตันนี่ตกชั้นเรียบร้อยแล้ว ก็นี่คือโปรแกรมทั้งหมดที่เหลือนะครับก็ติดตามรับชมดูลิเวอร์พูลต้องการแค่6แต้มนะครับ ความเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้ ลิเวอร์พูลอาจจะคว้าแชมป์ใน อาทิตย์นี้เลยก็ได้ตรงกับวันที่20นะครับ คาดว่า ลิเวอร์พูลน่าจะเอาชนะเลสเตอร์ได้ จับพลัดจับผลูอาร์เซนอลก็อาจจะไปแพ้อิปสวิชนั่นแหละคือแชมป์จะมาทางลิเวอร์พูลทันทีเลยไม่ต้องรอ6แต้ม ขอ3แต้ม แล้วก็อาร์เซนอลไม่มีแต้มลิเวอร์พูลได้แชมป์ทันที หากชนะทั้งคู่ ลิเวอร์พูล ตอนรับการมาเยือนสเปอร์ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะสเปอร์เนี่ยสเปอร์ก็ฟอร์มลุ่มๆดอนๆอยู่ ก็มาลุ้นว่าอังเก้เนี่ยจะโดนไล่ออกหรือเปล่าเอาพูดกันตามตรงเนาะ จะโดนไล่ออกหรือเปล่าก็มาลุ้นกันนะครับในนัด สิ้นเดือนนี้ อ่ะนี่คือทั้งหมดนะครับเอามาเยี่ยมเอามาชมกันนะครับแล้วก็ มาลุ้นอาร์เซนอลให้ผ่านเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายโดย UCL โดยการเอาชนะเรอัลมาดริดให้ได้ในค่ำคืนนี้นะครับ เวลา 2:00 นนะครับอ่ะถ้ายังไงก็ติดตามรับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้จะให้รันตอนเที่ยงคืน ตรงกับวันที่17นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ